วันนี้เรามาทำต้มยำไก่บ้านแบบบ้านๆกันจริงๆเลยนะคะ สูตรนี้แซ่บมากเลยค่ะ มาดูส่วนผสมกันนะคะ เครื่องต้มยำข่าตะไคร้ใบมะกรูด พริกหอมกระเทียม ใบมะขามอ่อน เห็ดนางฟ้า แล้วก็ใบกะเพรานะคะ ใบกะเพราและยอดมะขามอ่อนและเห็ดนี่คือเราปลูกกันเองเลยล่ะค่ะ แล้วก็ไก่บ้านที่เราเตรียมไว้นะคะ ต้มน้ำให้เดือดเลยค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องต้มยำลงไปนะคะ จะใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมกระเทียมที่เราทุบแล้วลงไปก่อนนะคะ ทีนี้เราก็จะมาปรุงกันนะคะ ใส่เกลือลงไปประมาณ 2 ช้อนชาค่ะ แล้วก็ผงปรุงรส 2 ช้อนชานะคะ ตามด้วยน้ำตาลด้วยนะคะ มีน้ำตาล 1 ช้อนชาค่ะ ชอบนัวมากนัวน้อยก็เติมกันได้เลยนะคะ รอจนน้ำเดือดมากๆ จนได้กลิ่นเครื่องเราหอมขึ้นมาสุดๆแล้วนะคะ ก็ให้เราเอาไก่เราลงไปในหม้อได้เลยนะคะ พอเอาลงไปแล้วเราก็อย่าเพิ่งคนนะคะ ปล่อยให้เขาเดือดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งจนน้ำเดือดล้นไก่เลยอะค่ะ เราก็ค่อยใส่ยอดมะขาม แล้วก็เห็ดนางฟ้าของเราลงไปนะคะ เห็ดนางฟ้าใส่ท้ายๆ เพราะแป๊บเดียวก็สุกแล้วนะคะ คนให้เขาเข้ากันสักหน่อย กลิ่นคาวไก่ก็จะไม่มีเลยนะคะ แล้วก็รอสักนิดหนึ่ง พอน้ำเปรี้ยวเปรี้ยวที่ออกจากยอดมะขาม ได้ความเปรี้ยวและความนัวให้มันเข้ากันแล้ว แล้วก็ค่อยตักพริกลงไปนะคะ สูตรนี้ไม่มีน้ำมะนาวนะคะ ใส่ยอดมะขามโดยตรงอย่างเดียวเพิ่มความเปรี้ยวเลยล่ะค่ะ ต้มยำไก่บ้านแบบโบราณของแท้เลยนะคะเนี่ย ลองชิมกันดูนะคะ ถ้าอร่อยแล้วเราก็ใส่ใบกะเพราปิดท้ายเลยจ้า สูตรนี้ทำง่ายแล้วก็แซ่บอีหลีเด้อจ้า ลองทำกินกันดูนะคะทุกคน
หอมสุดๆ